ภาพตัวอย่าง ภาพตัวอย่างครับเห็นไหมอันนี้คือแบบทดลองนะครับผม
เบื้องโลดครับนี่เบื้องโลดนี่ปุ่มนี่
โอ้บ่เอิ้นบั้งไฟลมเพื่อกันบ่โยตะกี้
เอิ้นคุ้มนะ
ด็อกเตอร์ก็ปาดชาวบ้านคุยกัน
บ่ายสามโมงรู้กันครับ ใกล้ฮอดเวลาอันสมควรแล้วนะครับ
ดึน ดึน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 
สั่งเสียงส่งเข้าประกวดครับ
ไม่ข้ามือน่ะ
เอาลงต่ำๆเนี่ย
เอาไลฟ์ทางผู้ตีกลองก็แน่
โอ้ย โอ้ย
กอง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 
เร็ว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 
ไปแล้วครับหนึ่งเดียวจากสร้างแสงครับ
ไม่ต้องใหม่ครับเพราะมันเอียงมันนี่นะมันเป็นน้ำมูก
สองสร้างจากคุ้มแม่โลนครับ การปล่อยจรวดของเขาครับ
สวัสดีครับวันนี้ช่องช่างก้อง DIY ครับวันนี้เราจะมาทำโคมลอยหรือภาษาอีสานบ้านหนองยอเรียกว่าบั้งไฟลมมันเป็นประเพณีในการทำและก็จุดขึ้นในวันออกพรรษาครับของแต่ละปีอันนี้อุปกรณ์ก็จะมีแค่กระดาษกระดาษโคมลอยหรือเกี้ยบั้งไฟลมภาพตัวอย่าง ภาพตัวอย่างครับเห็นไหมโอเคอันนี้อันนี้คือประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยแผ่นนะครับของของปีที่แล้วปีนี้เราก็จะทำแบบนั้นนะครับปีนี้เราก็ตอนนี้ขั้นตอนเรากำลังเริ่มนะครับผม อ่า อันนี้ก็ จะเป็นช่างกุ้งนะครับช่างกุ้งโคมลอยจากหนองยอครับผมอ่าคุ้มคุ้มหัว
สามร้อยผ่านสามร้อยผ่าน
สามร้อยบาทสามร้อยแผ่นไม่ คุ้มหัวหนองยอส่งเข้าประกวดครับต่อไปเป็นของทีม จะเป็นนูต้าจวดนะครับผม เบิ่งกล่องไหนเป็นอย่างเรา อันนี้คือกำลังทำ
ห้าเกีย มีมีหอดห้าเกีย
สั้นจน
โมเดลโมเดล
ทำอ่าโคมลอยนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นการเข้ากรงนะครับหมายถึงว่าไม้ไผ่นี้จะเป็นตัวพยุงชนวนหรือว่าไส้นะครับผมให้ ให้โคมลอยลอยขึ้นไปบนฟ้า จะเป็นครูคอปนะครับผมครูคอป
ตัดคลิปเอาลงไปแล้วก็ยังมาใส่พวกเอฟเฟกต์
ครูคอป ครูคอปขี้เหล้าครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นผอ.แล้วผู้ควบคุมงาน
เป็นผู้บริหาร
บ่เฮ็ดเหี้ยแม่งยังกินแตะเหล่ากับเขาอย่างเดียว
นี่เป็นผู้สนับสนุนนะ
อ่ะอันนี้ผ่านผ่านไปผ่านไปผ่านไป <laughs> จบจบ ครับผมอันนี้คืออ่าแบบทดลองนะครับผมเป็นโคมลอยแบบทดลองจะอันนี้ก็เป็นของช่างอาร์มอ้วนแอดมินของเราเป็นคนทำนะครับอ่ารูปร่างมันก็จะเป็นเหมือนคนทำนิดหน่อยอุ้มลุ่มนะครับดูสิเหมือนคนทำไหมล่ะคุณว่า
พุ่งน้ำมันเนาะ
ก็แม่นอยู่ก็บ่ได้ว่าได้ล่ะว่าบ่คุ้ม
ว่าส่งออกแปดเหลี่ยมหมดแล้วแนวนี้ครับไล่บานนี้อันนี้เป็นวิธีการ ตัดอ่าที่จะไปแปะตรงจอมนะครับตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าจอม
วงกลมไปเลย
อ่านะครับอ่าคลี่ออกมาแล้วคลี่ออกมาแล้วครับมันจะเป็นวงกลมเหมือนมันไหม
นั่นเห็นบ่
โอ้
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ยเนาะ
โอ้
บ่พอเลยมันสิ
บักไดเฮ็ดนี่บักไดเฮ็ด
เยี่ยมเก่าแล้ว
โอ้ย ไอ้คอมให้ความเห็นแน่เขาเฮ็ดอีหยังเดียวครับเดียวนี่เขาเฮ็ดอีหยังเดียวนี่
เฮ้ย
นี่แล้วเขาเฮ็ดหยังนี่อ้ายว่า
เขา ยังบุ
เขาเฮ็ดหยังบุ เคยเฮ็ดเคยเฮ็ดบ่แนวนี้
กระดาษ
เคยเห็นอยู่
บ่บังไฟลมเนาะ
บ่แม่น
ซ่อนซ่อน
เพราะว่าเขาไปใต้ทูดใต้ทูด
ใต้ทูบ
ใต้ทูดนะ ใต้ลอยลงลงไปนะเนี่ยมันหมดอย่างก็ลงนะ
อืมใต้ทูดบ่เขาเอิ้นแม่นบ่เนาะ
แล้วเขาไปรัดเอาเด้อไปรัดเอาเร็วเด้อบ่ไกลนะให้มันรับ
เอ้าบ่เอิ้นบังไฟลมคือกันบ่เหี่ยวตะกี้
เอิ้นคุ้มนะ
โคมลอยโอ้สมัยก่อนเอิ้นทูดว่าซั่นถึงผมสิมักเหลาแต่ว่าผมกับมักเหลาเพื่อนนะครับขอสอบถามหน่อยครับตอนนี้วัยรุ่น เอาละครับด็อกเตอร์คุยครับอัน มันต้องรุ่นนี้ครับยังคุยกันหูเรื่องด็อกเตอร์กับปราชญ์ชาวบ้านคุยกัน แม่น นานเห็นบ่
ยายดีมีลวดบ่ลวด
เฮ้ยอยู่ในเมมบ่เอาเด้ อยู่ใส่
โอ้อันน้ำผูกน้ำเมนผูกน้ำเมนนี่ ย้ำมันย้ำย้ำมัน
โอ้นั่นเด้นั่นนั่นนั่น
ย้ำมันผูกผ้า
รวดนี้มาดีกว่านะ
เออ ย้ำมันผูกผ้านะเนาะ
อุ้ย
เป็นไงครับมือนี้
กะเฮ็ดบังไฟลมกับเมื่อยแน่อยู่ครับผม
บ่ต้องบอกกับหูหรอกครับว่าผู้ใดเห็นครับนี่ครับอันนี้เขาเสาตะกอนหมูเลยครับนี่ครับ
ของดีต้องรอหน่อยของดีต้องรอหน่อยเบิ้งเบิ้งเบิ้งของผมหน่อยครับบางสวยเดียวแล้วมันก็สาวกับ นะ เบิ้งรอดครับนี่เบิ้งรอดปุ่ม
รุ่นนี้นอนได้สี่คน
มาเด้อกินข้าวอะไร
มึงรถครับเขามึงรถเขา
เขาไปซื้อน้ำเอกยิบถามหาอยู่ว่าเราไปเฮ็ดหยังอยู่อยู่วัดเขาว่าจักเด้อไปผู้เดียวได้เราไม่ไป นี่คือว่าเหรอครับอันสร้าง
เรื่องอะไร
อันนี้สร้างถ้าแม่นสร้างเฮ็ดเฮียนก็จ้างถือข้อมูลนะ
ยังมาได้
อันผู้มักถือก็ก็ก็เอาได้ไหมว่าผู้มักถือน่ะ เออ
เฮ็ดสร้างเหลี่ยมกูมูสร้างหมดกับสร้างเถาะนี่ร่วมกันเนาะ
<laughs>
เออเดี๋ยวพยายามขึ้นแล้วเดี๋ยว
มันไม่ได้หน่อยนำไปลมบอลผม
มีนี่แหละบางแรกของน้องยอ
ตีกลองเขาก็เนียนขึ้นฟ้าเบิ่งว่าทุกคนหลดเลยเขาก็นำบ่ายสามโมงรู้กันครับ
เห็นโกงยังนี่บ่แม่นว่าบังเงาเลยครับเบื้องโลดนี่อาเจาะครับนี่ก็สุดแล้ว
ปิดอยู่แล้วเอา
รูรูระบายไอดีไอเสียครับผม อันนี้บั้งของท่านประธานนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดลมให้ดูโอ้โห สีชมพูอองตองครับผม ยี่สิบแผ่นของท่านประธานครับโอ้ มาตรฐาน
ใกล้แล้วครับใกล้ฮอดเวลาอันสมควรแล้วนะครับจากค่ายได้นี่ ค่ายคุ้มวัดนะครับที่มาทีมงานคนเดียวครับเฮ็ดมือนี่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นอยู่
ผมเป็นตะมึงในกล่องเงินต่อยแม่นเพิ่นที่ไหน
กำลังเดินทางไปฐานจุดนะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับตอนนี้ใกล้แล้วทีมงานอันนี้ก็จ้างจ้างนางานครับเพราะว่ามาคนเดียวทีมงานคุ้มวัดนะ
ถึงแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงผู้เดียวดิทีมงาน
อันหนึ่งสองสามไปครับ
เจ้าลงต่ำๆที่นอกพ้น อุ้ยขาดขาดขาดแล้วขาดแล้วอัน โอ้ยโอ้ย
พี่อู้ไปอะไรมา ไปมานิวเจ้า
ออกจากอันนี้อีก
โอ้ยอีก
ไปมาเจ้าเว้ยเพื่อนลูก
ใส่ละสมบอก
ที่ได้แล้วเว้ย
ไปอยู่ไปอยู่
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ทาทา
เรียบร้อยครับบ่ขึ้นครับ
เตี้ยที่
จับซอยเนี่ย
เจ้าของค่ายคิดเห็นยังไงครับ เจ้าของค่ายคิดเห็นยังไงเนี่ย
พ่วงซ้ำไป
ผ่านผ่านเลยผู้ใดเป็นคนไปจุกเหรอ
นิ้วเลย
แห้งห่างแห้งเฮ็ดตื้มอีก
รู้ละไปตีกองแน่กอง
เออเล็บไปเลยวะนะ
โกงเจ้าจะ
ขอให้ท่านจงโชคดี เป็นการอัน
ด่วนด่วนด่วนครับทิพหายเลยพ่อบ่เก่าพ่อบ่
ปานางานครับเป็นการปานางาน
จูดใส่ไว้ทีมงานปะกันเป็นสิบปี
เฮ็ดจะอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่อยู่เด้
เดี๋ยวนี้
ว่าบ่อยู่ด้วยนี่เออมันต้องเฮ็ดอยู่
ปาหนางาน
แต่ก็หวนๆเลยบอกอ้ามเดี๋ยวเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อนมันบ่อยู่มันบ่อยู่
หลายคนนะครับ
แก้วบ่อยู่เอากระดาษแก้วหุ่นได้ปะปานบ่ธรรมดาที่นี่ บ่อยู่เฮ้ยบ่อยู่
รู้ๆไว้ไปแล้วนี่ไว้กูเห็นนี่ใหม่ก่อน
บ่ไปดอกแกบ่ไป
โอ้ เมืองปากเอ้ย
มาผีมาผียับมาผีมายมผี
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
โอ้ยมายมพี่
ว้าหุ่นไปปล่อยหุ่นอาม ปล่อย
มาพี่
ปล่อยแดดแดดหุ่น
มายมพี่มายมพี่
กระดาษกระดาษ
ไม่ล้มเขา
มันว่างเลยบอกไปล้มเขาลุกลุกลุก
พี่พี่มาแดดพี่พี่ ยมเขาพี่
ว้าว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 ที่อันนี้ไปตาย
โอ้ยเสือสายไฟสายไฟพอ
ไปสักกันอุ้มไปสักกันน่ะนะ
โยกเขาลง
ใกล้แล้วครับ
ไอ้ไอ้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
แย่ใส่แย่ใส่
งุ้มไหมงุ้มไหม
ผมซะก่อนผมซะก่อนผมเอาอันนี้ซะก่อน
ผ่านไปสามนาทีนะครับยังไม่ได้ไปใส่อยู่
แห้งซะก่อน
ผมก็บ่เข้าใจให้กัน
ทีมงานตามกระตามอยู่ว่าเศร้าเลยครับ
ตามนางานเลยครับ
สีเกียร์ใส่ออกให้
เคี้ยวหน่อยมันเห็ดแหน่นครับแต่บอกเออ ว่าอยากขึ้นจักเม็ดเลยดิ
ขันเวลา
ปั้นปั้นซะก่อนปั้นซะก่อน
ว่ามันอยู่เกาะเสม็ดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าแผ่น
เล่นจนมือพง
มันมาเก็บให้ลูก
มันตกได้ดีด้วยเนาะ
กูอยู่ไหนมึงนะ
โอ้อ้วนมึงไปหมดซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะกูเดี๋ยวกู
จากสางแซงทีมครับ
อย่างแต่มันใหม่เดียวนี่ไฟลุกแห้งครับ
กี้นี่มีเสื้ออยู่
มันได้ตึงกันเนาะ
เสื้อไม่เคยลูกเบิ้งไม่หอย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ตึงแล้ว
ถ้าลูกจุดสู้มือรู้เหรอลูก
ผ่านไปหานาทีแล้วครับเสีย memory กล้องมัดอะไร
มันตึงเลยดิ
เออเดี๋ยวมันก็ตึงเดี๋ยวมันก็ตึง
ไม่ต้องใหม่นี่เดียว
สามบังแรกบังไหนน้อยสิไปนี่
เออตึงแล้วตึงแล้ว
นี่จากสังแซง
บ่ตรงนั่น
ตีกองนี่ตีกองนี่
สังแซงส่งเขาประกวดครับ
ไม่ข้ามือน่ะ
เอาลงต่ำๆเนี่ย
แห้งยก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จากสร้างแสงทีมครับ
คือไปตีกองเคยมอน
จากสร้างแสงทีมครับ
มันสิเข้าใจผิดได้ว่าตีห้องแรงอยู่เลย
ไกลแล้วไกลแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าไลฟ์ทางผู้ตีกองก็แน่
กอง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 
เร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วครับหนึ่งเดียวจากสร้างแสงครับ
ไม่ต้องใหม่ครับเพราะมันเอียง
โอ้สวยสวยสวย
ตีค่อยไล่
แห้งเนี่ยกำซ้ำ
ถึงลมแห้งถึงลม
ได้การครับได้การ
ยินอยู่นะเออบังแรกของมึงเนาะ
มันนี่นะมันขึ้นลง
เอาย้อนใส่บ่ไงหรือย้อน
ตรง
ไม่แล้วไม่แล้ว
เรียบร้อยครับ
อะไรอะไรยังยังยัง
นี่บางนี่ความหวังจาก
นี่เยามือนี่หรือจังไหน
เอ็ดกับคิง
บ่เสียบ่เสียคุ้มเลยเว้ย
ไม่ไม่มาเรียบังไงแล้วนี่
คุ้มคุ้มแมงให้นั่น
กูยังกี่หล่นเนาะ
เออสองสองสร้างจากคุ้มแม่โลนครับ ใกล้แล้วครับจากคุ้มแม่โลนครับ
ถ่ายคลิปอันนี้ได้ดิ
สองสร้างอันนี้อัน
อุ้ยอุ้ย
ไม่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 
ไม่ไม่
แสดงว่าประกวดศิลปะที่แต่มันบ่ใหม่นะมันบ่ขึ้น
ตีกองบ่สั้นดี
บ่ขึ้นคือเก่าครับยังไงก็บ่ขึ้นดิ
ให้มันขึ้นสักก่อนเน่ยังต่างนะโม
ลมแห้งครับมีมีลมแรงครับตอนนี้ผมโมโหว่าลมแห้งแล้วนี่เป็นอุปสรรคต่อ การปล่อยจรวดของเราครับ
โอ้ยต้นไม้เฮ้ย
เอาไปเอาไป พวกอาร์มชนะไอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ย
เอาลงเนี่ยจับแน่ลมพัดลมพัดลมพัด
เอา เอามาปะเอามาปะ
ไปได้งามๆเลย
ถือถือเอามาปะเอามาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้ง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 
ลมมันพัดนะลมมัน
ไปพุ่นนะเบ่ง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 ไปพุ่นเบ่งไปพุ่น
มันออกมาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขาดเลย
ขาดแห้งขาดขาดดึงไปโหลดขาดดึงไปเดี๋ยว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 ขาดไปยังไงเนี่ยนี่
โอ้ยโอ้ยเจ๊สิอยู่ข้างหลังใครไม่ไม่ไม่ได้
ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยเลยปล่อยปล่อย ปล่อยซ่องนี่ละ
มันบุจุบ
เอากล้องท่าเก่าท่าเก่า
เก่าใช้เก่า
เก่าก็ยังวุ่นเหรอเนาะ
มันหัวแห้ง
เดี๋ยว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 เขาปรับเขาปะมัน
ขึ้นได้บ่
เจ๊เสียซื้อเพ่บอกอ้วนได้ทำไมเนี่ย
อีกอีกยังน้อยไก่อันอันใส่มันใหม่ครับโหด
บอมันตก
บอกนี่ปะนี่ไปเลย
ใจเย็น
โอ้ลมอยู่หันขี้ไหลอยู่เนาะ
ถ้าว่ามีลมหัน
ไปดิ มันกำลังไปเลย
ดับดับดับใส่
ดับใส่
เป็นการเออ เป็นการปะนะครับ
ตันยางหัวหมดแล้วผมไปที่เลี้ยงสะบัด
ดับใส่แล้วเริ่มต้นใหม่ดิ
แม่ดับใส่
วันวัน
บ่เริ่มบ่เริ่มแค่อ้วนไหนไหนถ้าดับไม่
หัวอยู่กองเพน
มันอ้วนใส่ไม่หมดดับเลย โอ้
แม่ว่าตนะมึงตนะตนะเจ้าโหดนี่แม่
โอ้ย
เอาเอาเอาแต่มาผ่านบ้างนี่แม่แม่
โอ้ สู้อามวนบ่ได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง พี่น้องเป็นยังไง
บอกเอาเลยเฮ็ดเลย เอามาเอามาใส่มาผัด
นะครับเป็นไงครับที่สอง
เฮ้ยยังบ่ใหม่เลยนี่
เอาไปเอาใส่ซะดันมาใส่
แมนยกขึ้นเบื้องมันเหมือนระบอกใส่มันน่ะ
เห็นขึ้นจากบางนี้เนาะเห็นว่ากระเด็นกลัวดับไฟซะเนาะกลัวดับไฟซะเนาะ
อ๋อมันขึ้นมันขึ้นซื้อกับน้องย่อด้วยนี่
ยัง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 
อู้เขียวเลยเฮ้ย จนเขียวจนเหลืองเลยยังไงใหม่เฮ้ย เฮ้ยมากนะพูดน่ะ
แต่ว่าว่าใหม่เนี่ยเลี้ยง มึงสิเอาลงบ่วันเอาลงเอาลง
ขาดแล้วขาดแล้วดับแล้วก่อน
ขาดเลย
ไม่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 ใส่มึง
สรุปบ่ขึ้นจักบังครับ เรียบร้อยครับสรุปก็คือบ่ผ่านจักบังครับเรียบร้อยครับสรุปคือบ่ผ่านบ่ผ่านจักบังครับ ลาลาไปก่อนครับลาไปก่อนครับ